ครับผมชื่อนายสุรินทร์ยังเขียวสดครับเป็นทายาทของคุณครูสาครยังเขียวสดหรือที่รู้จักกันมาแนะนำว่าโจหลุยหุ่นละครเล็กนะครับปริญญาที่ได้รับก็คือบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาครับ ครับก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็ยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครได้เล็งเห็นความสำคัญ นะครับแล้วก็ให้ผมได้รับเกียรติในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสาครยังเขียวสดคุณพ่อโจหลุยที่ได้ มอบโอกาสให้ผมเป็นผู้สืบทอดหุ่นละครเล็กนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดให้กับนิสิตนักศึกษาและก็เยาวชนได้รับความรู้ในสิ่งที่ผมได้รับมานะครับก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากครับ จริงๆแล้วถ้าทุกคนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เอ่อเราต้องซื่อสัตย์และสุจริตในหน้าที่การงานของเรานะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำหรือบรรพบุรุษที่ทำมาต่อรุ่นจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยด้วยความตั้งใจและด้วยความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมเชื่อว่าเป็นแนวทางที่จะทำให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จได้ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ ศักดิ์และสิทธิ์ที่ท่านได้รับนะครับผมก็หวังว่าท่านจะนำความรู้นะครับไปต่อยอดในสาขาวิชาชีพนะครับหรือการทำงานให้ยึดมั่นในความสุจริต ซื่อตรงนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านได้ตั้งหวังไว้ครับ